สวัสดีครับกราบสวัสดี พี่น้องชาววงการเครื่องเสียงกลางแจ้งทุกๆท่านนะครับ และก็ขอสวัสดีพี่พี่พี่ เอฟ ซี นะครับร้านพิเนตออดิโอทุกๆท่านครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับเป็นคลิปประจำวันพุธนะครับที่ สิบแปด เดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ สำหรับคลิปนี้ผมจะพามาชมในส่วนของตู้ตู้เสียงกลาง นะครับตู้เสียงกลาง สิบสอง นิ้วนะครับเป็น สองคูณหนึ่ง นะครับ สิบสอง นิ้วสองคูณหนึ่งนะครับกลางสองแหลมหนึ่งนะครับสำหรับท่านไหนที่ต้องการตู้มือสองนะครับสภาพเยี่ยมนะครับสภาพเป็นตู้ปากโหลดนะครับสำหรับตัวนี้ตู้ปากโหลดนะครับ สำหรับท่านไหนที่ต้องการก็ inbox เข้ามาได้นะครับตัวนี้ใบละ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับ หนึ่งพันแปดร้อย บาทยังไม่รวมส่งนะครับมีเข้ามาอยู่สี่ใบนะครับเป็น ขอบเหล็กเต็มใบนะครับสำหรับตัวนี้ขอบเหล็กเต็มใบเป็นฟิลเตอร์ด้านหน้านะครับฟิลเตอร์ผ้าด้านหน้านะครับสภาพตู้ก็ ปานกลางนะครับสำหรับตัวนี้ ปานกลางนะครับขอบเหล็กนะครับสำหรับท่านไหนที่ยังมองหาตู้เสียงกลางนะครับสองคูณหนึ่ง ปากโหลดนะครับ inbox เข้ามาได้นะครับใส่แหลมเป็นแหลม unit นะครับตัวนี้เป็นปาก แปดคูณแปดหรือว่าเก้าคูณเก้าก็ได้นะครับสำหรับตัวนี้นะครับใส่ไฟซอสนะครับสำหรับท่านไหนที่ ต้องการนะครับก็ inbox เข้ามาได้นะครับใบละ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับมีอยู่สี่ใบนะครับสำหรับ วันนี้นะครับคลิป ช่วงเช้าๆนะครับของวันพุธนะครับที่สิบแปดนะครับตัวนี้สักสีระเบิดเต็มใบนะครับ สวยๆนะครับยังไม่ผุไม่พองนะครับสำหรับในส่วนของสภาพด้านนอกนะครับสำหรับท่านไหนที่ต้องการนะครับตู้เสียงกลางนะครับสอบถามเข้ามาได้นะครับศูนย์ เก้า ห้า สอง สอง สี่ หก สี่ เก้า เจ็ดนะครับแล้วก็ศูนย์ แปด เจ็ด สี่ สอง หนึ่ง เจ็ด สี่ หก สี่ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับในส่วนของช่องทาง YouTube ด้วยแล้วกันนะครับช่องโจ๊ก Channel นะครับสำหรับพี่ๆสมาชิกท่านไหนนะครับที่เข้าไปรับชม ในส่วนของช่องทาง YouTube ครับ สภาพตู้มีสี่ใบนะครับตัวนี้สวยนะครับสำหรับท่านไหนที่ยังมองหาตู้ปากโหลดสองคูณหนึ่งนะครับ สิบสองนิ้วนะครับสำหรับตัวนี้ ภาพตู้ก็โอเคนะครับถือว่า สวยงามนะครับสำหรับท่านไหนที่ยังมองหาสภาพนี้นะครับใบละ หนึ่งพัน แปดร้อย บาทนะครับยังไม่รวมส่งนะครับเป็นตู้ปากโหลดนะครับฝากกันด้วยแล้วกันนะครับร้านพิเนตออดิโอซื้อขายเครื่องเสียงกลางแจ้งทุกชนิดครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตู้มือหนึ่งนะครับตัวนี้เป็นมาตินนะครับ ตู้มาตินสิบห้านิ้วนะครับ ยกง่ายนะครับสำหรับตัวนี้มีเบ้าเสียบด้านบนนะครับเสียบเสียงกลางตู้ พี เอส ด้วยนะครับสำหรับตัว เสียบเบ้าด้านบนนะครับนี่ ตู้สิบห้านิ้วนะครับเป็นตู้ sub bass นะครับ sub bass สิบห้านิ้วนะครับสำหรับท่านไหนที่ยังมองหาตู้สิบห้านิ้วนะครับ ไว้ออกงานมินินะครับตัวนี้ เสียงสุดยอดนะครับเป็นตู้หน้าเปิดนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ใบละ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ บาทนะครับ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตู้เบสนะครับเบสสิบแปดนิ้วนะครับสูตรเทอร์โบนะครับตัวนี้เป็นแบรนด์ร้านนะครับสำหรับสูตรเทอร์โบมา มีมาไม่เยอะนะครับตัวนี้มีมาอยู่ หกใบนะครับสำหรับตัวนี้นะครับใส่ดอก ด้านบนนะครับเปิดฝาด้านบนนะครับสำหรับตู้เบสแบรนด์ พี เอ็น Audio นะครับสำหรับท่านไหนที่ยังมองหานะครับสัตว์สีระเบิดสวยๆนะครับเป็นตู้มือหนึ่งใบละ สองพันหกร้อย บาทนะครับ สัตว์สีระเบิดนะครับขอบเหล็กเต็มใบนะครับตะแกรงฉีก นะครับสำหรับท่านไหนที่ต้องการนะครับสูง สูงแปดสิบนะครับลึกแปดสิบนะครับในส่วนของความกว้างนะครับขออภัยนะครับ กว้างจะอยู่ที่ ห้าสิบหกนะครับกว้างอยู่ที่ห้าสิบหกนะครับสำหรับตู้เบสสิบแปดนิ้วนะครับเป็นแบรนด์ของร้านนะครับใบละ สองพันหกร้อย บาทครับสำหรับท่านไหนที่ยังมองหาตู้เบสเทอร์โบนะครับก็ inbox เข้ามาได้นะครับโทรสอบถามได้ครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Power Amp นะครับเดี๋ยวผมจะพาชมในส่วนของ Power Amp นะครับ Power Amp ก็จะมีในส่วนของ ทาร์ปนะครับเข้ามาเมื่อวานนะครับ เก้าศูนย์ศูนย์สอง Pro นะครับสำหรับตัวนี้นะครับ แล้วก็จะเป็นในส่วนของ Royal นะครับ เก้าพันสองร้อย นะครับราคาอยู่ที่ สามพัน เอ่อ สามหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทนะครับตัวนี้สภาพสวยนะครับตัวนี้ผมได้ลงในส่วนของรีวิวไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับ เมื่อคืนนะครับแล้วก็จะเป็นในส่วนของ แอล สองพันสี่ นะครับ แอล หนึ่งพันสองร้อย นะครับแล้วก็จะเป็นในส่วนของ เอ็กซ์ แอล หนึ่งพันสองร้อย นะครับของ เอ็น พี อี ขออภัยนะครับของ เอ็น พี อี นะครับ ในส่วนของ Bustech นะครับก็จะมีในส่วนของ ซีรีส์ สองพันสี่ อาร์ เอ็ม เอส นะครับตัวนี้ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทนะครับต่อแท่นนะครับมีเหลืออยู่สองแท่นนะครับสำหรับ Bustech สองพันสี่ อาร์ เอ็ม เอส นะครับสำหรับท่านไหนที่ต้องการ Power Amp นะครับก็ inbox เข้ามาได้นะครับโทรสอบถามได้นะครับตัวนี้ หลายรุ่นหลายยี่ห้อนะครับฝากพี่ๆสมาชิกไว้ด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็จะเป็นในส่วนของไมลอยนะครับตัวนี้ไมลอยนะครับ จะเป็นในส่วนของอะคูสติกนะครับตัวนี้รุ่น ห้าพัน นะครับ เค วี ห้าพัน นะครับสำหรับอะคูสติกนะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ สามพัน บาทนะครับใช้งานปกตินะครับเสียงสุดยอดนะครับตัวนี้น้ำเสียงนะครับไมลอยตัวนี้นะครับอยู่ที่ สามพัน บาทนะครับแล้วก็จะเป็นในส่วนของคอร์สนะครับเป็นคอร์สดิจิตอลนะครับ สองศูนย์ พี นะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทนะครับสำหรับตัวนี้สภาพสวยนะครับ ไม่มีรอยเลยนะครับสำหรับตัวนี้ ภาพสวยงามนะครับสำหรับมาเรนี่นะครับคอร์ส ดิจิตอลครับสำหรับท่านไหนที่ยังมองหาครับฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับร้านพิเนตออดิโอซื้อขายเครื่องเสียงกลางแจ้งทุกชนิดครับสำหรับคลิปนี้นะครับเป็นคลิปประจำวัน พุธนะครับที่สิบแปดเดือนมกราคมนะครับผมก็ขอจบการรีวิวนะครับสำหรับท่านไหนที่สนใจสินค้าตัวไหนนะครับก็ inbox เข้ามาได้นะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับตู้เสียงกลางนะครับตู้เสียงกลางนะครับสำหรับ เป็นคลิป สินค้าเข้ามาใหม่นะครับตัวนี้ใบละ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับเป็นตู้ปากโดดสองคูณหนึ่งนะครับสิบสองนิ้วนะครับ ใส่แหลม ยูนิตนะครับ สนใจก็ inbox เข้ามาได้นะครับ หนึ่งพันแปดร้อย บาทยังไม่รวมส่งนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบการรีวิวนะครับแต่เพียงเท่านี้คลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับ